ครับผมตอนนี้เรามาดูฐานสุดท้ายของการพาน้องๆมารับความรู้จากเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายกันนะฮะ ระดับชั้นน่าจะเป็นระดับชั้นป สี่นะฮะที่เดินมาตรงนี้ นำมาแล้วครับน้องไอซ์พาเด็กๆมาแล้ว ฐานสุดท้ายของวันนี้ครับ ก่อนหน้านี้นี่โอ้โหหน้าขาวมาเชียว
นี่
หน้าไม่ได้
อนาคต
เออ
อันนี้คือทางเดินสกายวอล์กนะไม่ใช่สกายวอล์ก
สกาย สกายวอล์ก
สกายวอล์ก เดินลงไปเลยลูกลงไปเลยค่ะ
สกายวอล์ก
ลงไปเลย สกายวอล์ก อันนี้คือสกายวอล์กสไลเดอร์
มาดูครับฐานนี้จะมีอะไรน่าสนใจให้กับเด็กๆได้รู้ได้ทราบกันบ้างนะเดี๋ยวมาดูกันครับ
ทุกคนนั่ง นั่งลง อ่ะ
ไอ้ต้อง
อ่ะทุกคนทำหน้าสวยๆเดี๋ยวถ่ายวิดีโอด้วย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่
อุยยาน่ารักจังเลยฐานนี้ ฐานนี้เป็นฐานสุดท้ายเนาะคือบทสรุปอนุรักษ์ในอนาคต ปีเนาะไหนๆก็ปีแล้วเนาะปีอรวรรณกำลังใจเจ้า
พี่ปูสุวพิษมีสอนเอี่ยมค่ะ
นั่นปีไอ้เศรษฐโชคกันใหญ่ นี่เนาะ
ผู้นำทาง
วันนี้เราจะมาฮู้จักคำว่าพื้นที่สีเขียว ทุกคนพอจะฮู้จักหรือยังคำว่าพื้นที่สีเขียวคืออย่างเจ้า
พื้นที่ที่ปลอดภัย
อ่ะ
พื้นที่ป่าสีเขียว
อ่ะถูกต้องเก่งมากค่ะอ่าแล้วตอนนี้ทุกคนมองไปรอบๆสีเขียวสีเขียวน้อยก็ว่าสีเขียวนัก
เก่งทั้งคู่เลยค่ะ
น่า
สีเขียวนักนักละอี้อันนี้นักละอี้ อ่าแล้วที่ไปรอบๆหนองมาแล้วเจ้านักก็ว่าน้อยสีเขียว ฮะเอาแต่เอาดีๆเอาดีๆ
เอาดี
อ่ะอ่ะเอาแต่แต่นักหรือน้อย อ่าค่ะน้อยเนาะเพราะว่าเปิ่นกำลังปรับปรุง ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแมคโครมันกำลัง กินอาหารอยู่ มันบ่อิ่มเตอเนาะ เดี๋ยวถ้ามันอิ่มนะพื้นที่กองบินตามูนี่ ก็จะกลายเป็นพื้นที่สีเขียวโดยการที่ว่าจะให้ทุกคนมาช่วยกันปลูก ข้าวไม้คนละเก้า นะเพราะตอนนี้ทางเขตห้ามล่าของเฮาพ่อพันธุ์กล้าไม้ไว้แล้วสองล้านห้าแสนหกหมื่นล้านต้น อ่าจะมีทั้งไม้ยืนต้น ไม้ล้มลุก ไม้ประดับเจ้าแล้วก็ดอกไม้ แล้วตะกี้ มองไปฟังตะวันออกหันเป็นอะหยังก็ หันมีอะหยังพ้องตอนตอนตีมูน้องๆนั่งรถไปหันอะหยัง หันอะหยังเจ้า หันมีกระดินเนาะมีกระดินแล้วหันเป็นจกบกขึ้นก่อ อ่าหันเป็นจกบกขึ้นเนาะทางเขตห้ามล่าของเฮาเนี่ย คำว่าจกบกเนี่ย ตอนนี้เฮาบ่ใจละคำว่าจกบกเพราะบางคนอาจจะบ่รู้จัก และแต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นดอนแม่ไม้ ซึ่งตอนนี้ทางหัวหน้าเขตของเฮาคือหัวหน้าวราลิศเปิ้นตั้งชื่อใหม่แล้วเนาะว่าเป็นม่อนแม่นหมาย นะ ซึ่งม่อนแม่นหมายตอนนี้จะเป็นดินอยู่ อีกหน่อยเขาจะสร้างพื้นที่สีเขียว ปลูกป่าปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ แล้วก็จะกลายเป็นจุดเช็คอินของหนองเลงทรายที่ติดท็อป สิบอันดับหนึ่งในประเทศ เนาะทุกคนก็จะขึ้นไปชมวิว เช็คอินที่นี่หนองเลงทรายนะแต่เขาจะเขียนตรงบนว่าที่นี่ม่อนแม่นหมาย นะเขาจะมาเขียนว่าที่นี่หนองเลงทราย แต่มันจะมาเป็นดินจะอี้นะมันจะต้องเป็นพื้นที่สีเขียว และแหมน้อยก็จะปาทุกคน เชิญชวนทุกคนขึ้นมาช่วยกันปลูกต้นไม้ได้ก็ครับ ได้ไหมคะ
ได้
ได้
ครับ
อ่า แล้ว ในอนาคตของเฮาบนม่อนแม่นไม้และหนองเลงทรายก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะมาที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะมากมายทั้งไทยทั้งเทศฝรั่งอินโดแขกมาเลเซีย ร้านอาหารโมอี้ปอก็ ลองพอหันไปพอร้านอาหารโมอี้จะปอก็
เบาเบา ไม่พอ
อ่าบ่ปอบ่ปอเนาะเดี๋ยวเขาก็จะสร้างเพิ่มพ่อแม่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายก็จะมีรายได้ รายได้เพิ่มเข้ามาแต่อันดับแรกเขาต้องลดมลพิษ ทางน้ำและอากาศซึ่งตอนนี้ทางอากาศสีมูน้องๆไปตะกี้ปะอย่างพ่องอ่ะทางอากาศ แน่ฝุ่นป้าฝุ่นแล้วเขาจะต้องแย่อะไรเจ้าสิเขาจะลดฝุ่น
ปลูกต้นไม้
อ่าค่ะปลูกต้นไม้อีกหน่อยถ้าสมมติหนองเลงทรายเจริญเติบโตเจริญก้าวหน้าพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวบนม่อนแม่นหมายของเขา ใครเคยไปสิงห์ปาร์คพอง อ่าสิงห์ปาร์คมีอย่างเจ้า
มีอย่างห้องสิปัง ครูครูปาไปทัก
อ่ามีอย่างพ่องบริเวณสิงห์ปาร์คก็จะเป็นจะได้พ่องอ่ะ สีเขียวก็ว่าสีเหลือง
สีเขียว
อ่าสีเขียวสีเขียวพ่อเปิ้ล
ปลูกต้นไม้
อ่าแล้วจะมีอย่างแหมน้อยที่เปิ้ลเป็นเทศกาลของเปิ้ลเนี่ย เทศกาลอะไรอย่างที่สิงห์ปาร์คสีดังๆ บอลลูน เห็นน้อยเขาจะมีบอลลูนบนหม่อนแม่นไหม
โอ้ย
นะแล้วถ้าสมมุติ เขามีต้นไม้ใหญ่ตีคือสำหรับนกพักพิงอาศัยได้เนาะเขาก็จะมีหอดูนก
โอ้
นะเขาจะมีหอดูนกขึ้นไปพอเพราะว่าตามปกติแล้วเขาจะหันพื้นพื้นที่เขาก็จะพองออกเนาะว่ามีนกอะไรอย่างพอง นะถ้าเขามีหอดูนกเขาก็จะมีกล้องส่องนกทีนี้เขาก็จะหู้ละอันนี้คือนกอะไรอย่าง อันนี้ยางเปียอันนี้ตะขาบทุ่งอ่าอันนี้ยางโทนอันนี้นกกระติดขี้หมูอีนะซึ่งตอนนี้ในหนองของเขาทางเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าของเขาเนี่ย ปะละโครงการพัฒนาศักยภาพนี่คือปะละห้าสิบหกชนิดแต่กับสามารถพอได้อย่างชัดเจน แหมน้อยถ้ามอนแมนหมายของเขาเซตเรียบร้อยละ เขาจะเปิดให้ทุกคนขึ้นไปพอขึ้นไปดู บนหอดูนก นะแล้วก็แม่คืนอาจจะมีพักข้างแรมกลางเต้นบนหม่อนแต่ค่าถ้าไข่บัตรสะดวกพักกลางเต้นบนหม่อนเขาก็จะมีนี่บ้านพักตากอากาศ ในเขตห้ามล่าหนองเลงทราย ซึ่งจะอำนวยความสะดวกทุกอย่าง บอกว่าจะเป็นเตาปิ้งย่าง ห้องน้ำมีพ่อมด แล้วก็จะมีหอดูดาว อ่าเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนต้องการให้พื้นที่ของหนองเลงทรายเจริญเติบโตก้าวหน้าเป็นพื้นที่สีเขียวทุกคนต้อง
ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้
อ่า ปลูกต้นไม้แล้วต้องทำยังไงต่อ นอกจากปลูกต้นไม้แล้วเขาต้องน่าจะได้เจ้าเขาไปปลูกแล้วไว้บ่ได้อี
อนุรักษ์
อ่านอกจากคนน้ำแล้วเขาต้องย่างอย่างแหม
ไม่ทิ้งขยะ
นอกจากครับว่าปลูกต้นไม้แล้วเนาะเขาจะต้องคอยรดน้ำถ้าหาถ้าถ้าต้นไม้นี่บ่ได้กินอาหารนี่มันจะเจริญเติบโตก่อน
มา
อ่าแล้วเขาต้องย่างจะได้ เขาต้องใส่
ปุ๋ย
อ่าใส่ปุ๋ยค่ะอ่าและถ้าสมมุติว่าเวลาน้องๆมาเดินเล่นมาครับรถเล่นมาแว่นรถเล่นแล้วต่างหมูเนี่ยมันสกปรก หมูน้องๆจะต้องย่างจะได้คะ
เก็บขยะ
อ่าเก็บขยะแล้วทีนี้นักท่องเที่ยวก็จะหลั่งไหลเข้ามาหนองเลงทราย ทุกคนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายของเขา ก็จะมีอาชีพมีรายได้ เนาะมีรายได้น้องๆก็จะกลายเป็นมัคคุเทศก์ตัวน้อยนะฝึกเป็นมัคคุเทศก์ไว้นะลูกเพื่อมีฝรั่งมา Welcome to
เอิมน้องเล็กจ๋า
เอ้ยเยี่ยมค่ะ Welcome to หนองเลงทรายนะและอีกสักพักหนึ่งทุกคนตอนนี้หายเหนื่อยหรือยังคะ
หายแล้วค่ะ
หายแล้วตอนนี้เดี๋ยวแม่ปูนะจะพาขึ้นไปพอ ขึ้นไปพอแปลงผักสาธิต ซึ่งป้องกันการพังทลายของหน้าดิน อ่ะแต่มีข้อแม้ว่าทุกคนต้องจำชื่อผัก ที่แม่ปูปลูกไว้ ว่ามีต้นอะไรอย่างพ่องคนละหนึ่งต้นเดี๋ยวมีรางวัลให้ปะขึ้นไปดูกัน
จ้า อย่างรวดเร็ว
สำหรับฐานนี้ก็เป็นฐาน บทสรุปของการอนุรักษ์สู่อนาคตของหนองเลงทรายนะก็จะเป็นการ ตั้งเป้าหมาย ว่าหนองเลงทรายจะพัฒนาไปที่ทิศทางไหนให้กับ เด็กๆได้ รู้ได้ทราบไว้ก่อนนะฮะเผื่ออนาคตข้างหน้า เด็กๆเหล่านี้ซึ่งเป็นเจ้าของหนองเลงทรายตัวจริงนะฮะ พวกเขาจะได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา สร้างและก็อนุรักษ์ หนองเลงทรายให้ยั่งยืน ต่อต่อไปนะฮะ
มะน้อย มันน้อย ฉันจะเอาต้นพริก แย่งกระฉันมากเลยอ่ะ ที่เขาเรียกว่าต้นอย่างก็ มันแก้ว
อันนี้ต้นอะไรพี่ มะขามป้อมค่ะ มะขามป้อมค่ะ
ตำลึงมันคอ
ต้นอะไร
ต้นแล้ว
ตำลึง
นี้ผักที่พวกแม่ๆปลูกนะฮะก็จะมีพวกต้นพริกนะฮะ ต้นผักบุ้ง นี่เป็นผักบุ้งนะฮะ นี่เป็น ผักกาด ผักกระเจี๊ยบเนี่ยต้นกระเจี๊ยบนะฮะ มีมะเขือก็มีนะฮะ อันนี้บะเดย รู้จักต้นเดยก่อน อ้าวเด็กๆสมัยนี้ไม่รู้จักแล้วมั้งบะเดยเนี่ย
บะเดย
อืม
เจอเลยบะเดย
รู้จักก่อนเดย ไม่รู้จักแล้วนะ <laughs> มีมันแก้วด้วยนะฮะ นี่มีต้นถั่วด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเด็กๆจะจำได้สักกี่ต้นนะฮะสักกี่ชนิดนะฮะ อันนี้ก็เป็นแปลงผักสาธิตนะฮะเป็นการ ทดลองปลูก พืชคลุมดินไปในตัวแล้วก็มีการปรุงดินเพิ่มนะฮะเพราะว่าในอนาคตนะฮะบนม่อนแม่นหมายที่เป็นกองดิน ทางหัวหน้าวราริศชัยสารก็มี ขั้นตอนในการฟื้นฟูนะฮะอันดับแรกเลยเมื่อขุดลอกหนองเล็งทรายเสร็จกองดินที่มีการถมทิ้งไว้ก็จะมีการหาพืชคลุมดินมาปลูกนะแต่ถ้าสภาพดินยังไม่พร้อมในการปลูกพืชคลุมดินนี้จะขึ้นได้ยากเพราะฉะนั้นก็จะมีการทดลองนำเอา ดินมาผสมปุ๋ยปรุงแล้วก็ปลูกผัก เพื่อ คลุมหน้าดินนะฮะแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์จากการปลูกผักแล้วก็ให้ ผู้ที่เข้าร่วมโครงการได้มี รายได้เสริมเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีผักไว้กินด้วยนะถือว่าใช้ประโยชน์จากหน้าดินที่ปรุงด้วยแล้วก็ ดูแลต้นไม้ กล้าไม้เพื่อเตรียม เพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยนะผม ทั้งหมดในนี้ก็จะเป็นการทดลองหมดเลยนะฮะเป็นแปลงสาธิตครับ นี่ฮะ มีการเพาะเลี้ยงไม้น้ำไว้สำหรับทดแทน ไม้น้ำ หายากเดิมๆที่สูญเสียไปจากการขุดลอกหนองด้วยนะครับผม ก็จะเก็บเป็นตัวอย่างไว้แล้วก็มาขยายพันธุ์แล้วก็เอาไป ให้ขยายพันธุ์ต่อในหนองเล็งทรายนะครับ อ่า และตรงส่วนนี้ ก็เป็นกล้าไม้ที่ทางหน่วยงาน ได้เพาะไว้นะฮะเป็นตัวอย่างบางส่วนนะฮะจำนวนจริงๆแล้วตั้งเป้าไว้จะเพาะให้ได้มากที่สุดนะเป็นหลักล้านต้นเลยทีเดียว
ทุกคนสัญญานะว่า
แต่ตอนนี้นะฮะก็จะเป็น ตัวอย่างส่วนมากจะเป็นพันธุ์กล้าไม้ที่
คนต้องมาช่วยกัน
หายากแล้วก็เป็นพันธุ์ดั้งเดิม
สัญญากันแล้วนะคะจะมากันไหม
ท้องถิ่นเลยนะฮะ อ่า
อ่าโอเควันนี้ เลยต้องขอแม่ก่อนได้
อ่า แล้วก็ในอนาคตนะฮะในการปลูกแล้วก็ดูแลก็คงจะต้องอาศัยกำลังเล็กๆน้อยๆจากเด็กๆมาช่วยกัน
ว่าสรุปค่ะนี่ก่อนที่เขาจะมากันทุกคน
ปลูกแล้วก็ดูแลต้นไม้ที่เราเพาะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น จึงอยากจะเชิญชวนน้องๆทุกๆคนที่ เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้หรือที่ได้ดูคลิปนี้นะอนาคต มาช่วยกันครับดูแลฟื้นฟูหนองเล็งทรายของเราครับให้มีพื้นที่สีเขียวให้ได้มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปของความรู้ของเด็กๆวันนี้ว่าใครจะได้อะไรบ้างในคลิปหน้าครับผม
คือว่า